สวัสดีครับนักท่องเที่ยวทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ซีฟู้ดสดๆเข้ามาทางร้านเลอ บรูมรีสอร์ทนะครับผม สดจากรังเลยครับยก ทะเลมาบนภูเขาเลยครับ ดูไซส์กุ้งแต่ละตัวสิครับผม อันนี้จะเป็นผัดพริกเกลือได้นะครับผมผัดซอส เอ็กซ์ โอ หรือว่าจะเป็น ผัดซอสมะขามทอดกระเทียมได้นะครับ ผมหลากหลายเมนูมากเลยครับ ผมอยากให้ลูกค้ามาลองชิมกันครับผม ส่วนกุ้งลายเงานี่ก็เป็น อบหิมะนะครับ ผมหรือผัดซอสมะขามก็ได้ครับหรือว่าเผาก็ได้ถ้าลูกค้าชอบนะครับ ผม ทำผัดผงกะหรี่ผัดพริกไทยดำได้เหมือนกันนะครับ ผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนำเสนอคือเป็นปลาเป็นปูไข่นะครับ ของเรา แกงส้มสูตรภาคใต้รสจัดจ้านเลยครับ ผมใส่หน่อไม้ดองครับ ผมข้างในมีไข่เต็มนะครับ ผมถ้าไม่มีไข่ยินดีไม่คิดเงินนะครับ ผม อันนี้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม confirm ว่าโอเคมีไข่เต็มตัวนะครับ ผม ส่วนปลาหมึกของเรานะครับ ผมจะมีแบบว่า อันนี้นึ่งมะนาวก็ได้นะครับ ผม ผัดไข่เค็มก็มีผัดพริกไทยดำก็มีทอดกระเทียมก็ได้หรือว่าลูกค้าชอบแบบว่าดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีเป็นเผาก็ได้นะครับ ผมลวกจิ้มก็ได้นะครับหลากหลายเมนูเลยครับ ผม เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านมาเลี้ยงมาลองได้นะครับ ผมที่เลอ บรูมแอทเขาค้อของเรานะครับ ผมโซนใกล้ๆวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ผมรับรองว่าสดใหม่ทุกเมนูเลยครับ ผมขอบคุณครับ